สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พวกเรายังอยู่ที่หน้างานเดิมครับที่บ้านสูงเนินตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับสวนป่าของอาจารย์ครับเราเรียกอาจารย์กันท่านทำสวนป่าเนี่ย ท่านชอบปลูกป่าครับมีทุกชนิดเลยครับป่าตรงนี้ฮะมีต้นไม้หลากหลายชนิดครับ แล้วก็ ช่วงนี้ยังไม่มีน้ำจะรดครับท่านก็เลยให้เรามา ขุดลอกบ่อเก่าของท่านครับเพื่อที่จะ เจาะน้ำบาดาลครับ ใส่โซลาร์เซลล์แล้วดึงเติมน้ำลงไปในบ่อครับ วันนี้ครับอยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม หน่วยที่หนึ่งครับผม แต่เป็นการ control ของเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ เพราะว่าอาจารย์เจียของเรานี่ติดภารกิจนิดหน่อยติดธุระครับผมขอโทษครับติดธุระครับเนาะ ธุระครับก็เลยเจ้าของแปลงท่านบอกว่าท่านไม่ว่างที่จะมาดูอีกสองสามวันพวกเราเลย ต้อง ให้เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับผม มาทำหน้าที่แทนครับเพื่อที่จะปิดงานให้จบครับ โอ้โหนี่ ฝีมือเจ้าเจดวันก่อนครับที่ clearing แล้วก็ clearing ต้นไม้ไปบางส่วนแล้วก็เจาะบ่อ ขุดบ่อลอกบ่ออย่างบางใหญ่นะครับผมเนี่ยฮะ กักเก็บน้ำได้อย่างมหาศาลครับผม วันนี้รับหน้าที่โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับผมกับการ control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ บอกว่าเร็วแรงครับเนาะ เร็วแรง อ่า เคยจับแต่เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเนาะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่คือ ถึกทึนฮะ ถึกทึนครับ แต่ถ้าเป็นเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม คันนี้ ปราดเปรียวครับผม รถรุ่นสองร้อยครับแต่ว่า ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วครับผมดูดิฮะ พวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์กุบิรัมครับไม่มีกักกับการทำงานงานชั่วโมงงานชั่วโมงอะไรเราเอาหมดครับเราไม่กักเรื่องของการทำงานครับการดึงดินนี้ถือว่า ไม่ต้องออมแรงครับมีเท่าไรใส่ไปครับผม ใส่ไปครับ พวกเราทำงาน ให้ เจ้าของแปลงให้คนที่จ้างเราถูกใจแล้วก็คุ้มทุนครับคุ้มกับที่จ้างพวกเราครับเนาะ นี่ฮะ ไม่มีกักครับเร่งเต็มที่ครับผม เอาสุดฝีมือครับมีฝีมือไงจัดเลยเนาะ เราอาจจะเห็นคันนี้ มีแต่เจ้าเจด control ครับแต่วันนี้เป็นหน้าที่ของผอเหลียวของพวกเราครับ กับการทำงานครับ ขุดลอก เรียกว่าขุดลอกสระเก่าครับแต่ก่อนสระนี่ตื้นมากครับ ความลึกอยู่ประมาณเมตรหนึ่งฮะ แต่วันนี้เจาะทะลวงนรกเข้าไปอยู่ที่ถ้านับจากดินที่เราปั้นขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรครับนะฮะ สามารถที่จะกักเก็บน้ำครับตรงนี้เพื่อที่จะ รด สวนป่าของท่านครับ เราพามาชมบรรยากาศ สถานที่ทำงานของพวกเราครับหน้างานวันนี้ของพวกเราครับผมกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์แล้วก็ รถ หน่วยที่หนึ่งครับจาก เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ อืม นี่ครับท่านใดที่ อยากได้บ่อใหม่บ่อเก่าครับนะ พวกเราสามารถที่จะจัดการให้ได้ครับเรื่องการขุดบ่อลอกบ่อท่านมีบ่อเก่าอยู่แล้วที่มันตื้นเขินก็ พวกเราก็รับ ขุดเจาะครับจะขุดแบบเหมาก็ได้ขุดแบบ อ่า ให้เราตีเป็นชั่วโมงก็ได้ครับผมเราทำได้หมดครับพวกเราก็ยินดีครับผมทำได้ทุกอย่างเลยฮะ นี่ฮะ ทีมงานพวกเราถือว่าไม่ทำงานไม่ออมแรงไม่เอาเปรียบ ผู้ว่าจ้างครับอัดกันเต็มที่ครับ คลิปนี้จะให้ดูยาวๆนะครับผมต้องให้เห็นเจ้าฝีมือเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับผม กับการ control คันนี้เป็นครั้งแรกครับ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ทีมงานของพวกเรา นี่ฮะ เจ้าเหลียวหรือเจ้าเจ็ดครับทำงานเป็นชั่วโมงหรือทำงานเหมาพวกเราก็ใช้มาตรฐานเดียวกันครับไม่ออมแรงครับดูฮะ การขุดเจาะ เจ้า เอส เค สองร้อย ครับ การขุดเจาะบ่อนี้ครับ เราเจอดินดานดินเหนียวครับ ไม่มีดินว่าดินชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายครับไม่ครับ ถ้าเขตแถวสูงเนินสองชั้นครับ เจาะไปครับเจอครับดินเหนียวดินดานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับคุณฮะด้านล่างนี่เป็นดินดานดินภูเขาเลยครับ ดินดานอย่างนี้ครับผมเนาะดินดานอย่างนี้ ถ้าเรื่องของการปล่อยน้ำลงไปกักเก็บเนี่ยผมว่าถือว่าอ่าจะคงเรื่องของการกักเก็บน้ำได้ดีครับ แล้วก็ดินไม่พังทลายด้วยครับเนาะเป็นชั้นหินดินดานครับนี่ฮะให้ดูครับให้ดูบรรยากาศของพวกเราวันนี้ครับ อากาศไม่ร้อนมากครับ อากาศถือว่าบรรยากาศดีฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเสียด้วยครับ แต่ว่ามันอากาศมันจะอบอ้าวครับผมเนาะเราให้ดูฝีมือเจ้าเหลียวฝีมือเจ้าเจดครับนี่ฮะวันนี้เจ้าของแปลงท่านบอกจะให้เราเอาต้นไม้ลงอีกประมาณสี่ห้าต้นนี้ลองดูว่าช่วงเย็นช่วงบ่ายก่อนจบงานของเราก็จะเป็นยังไงครับเนาะจะถึงขั้นตอนตรงไหน วันนี้อยากจะเอาให้จบครับจะเอาให้เคลียร์ให้จบครับ เพราะว่ารถมาแล้วจะได้ย้ายกลับไปที่โรงงานครับพรุ่งนี้เจ้าเหลียวก็ได้จะได้กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อครับที่ตำบลอ่าเมืองโพครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้มาเฉพาะกิจครับ เพราะว่าอาจารย์เจตเรซซิ่งหรือว่าเจตมือไวของเราติดภารกิจครับผมเนาะเออติดธุระครับขออนุญาตครับขออภัยครับติดธุระเนาะก็เลยต้องให้เจ้าเหลียวมาช่วยครับ เพื่อที่จะปิดงานให้ท่านครับ เพื่อที่จะจบงานให้เจ้าของแปลงครับเนาะเจ้าของแปลงท่านมีธุระที่อื่นครับพวกเราก็ไม่อยากจะทำค้างคาไว้ครับ ถ้ามีโอกาสที่จะมาช่วยขยับให้จบก็นี่ฮะแก้ปัญหาครับผมเนาะแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้จบครับมาดูการทำงานรถครับเนาะกับการ control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ โดยฝีมือเจ้าอาจารย์เหลียวหรือผอเหลียวเนาะขออภัยครับเนาะตอนนี้เป็นผอไปแล้วครับกับผอเหลียวบุรีรัมย์ของเราครับผมนี่ฮะใช้ด้านข้างของปุงกีครับ รีดลงมาเพื่อความสวยงามครับเนี่ยฝีมืออยู่แล้วครับผม ทีมงานของพวกเราทั้งสองหน่วยครับทั้งสามหน่วยครับ ถือว่าฝีมือจัดจ้านทุกคนครับทุกทุกทีมครับ ที่ control คันไหนแล้วก็ถือว่าเป็นฝีมือไม่รองเป็นสองรองใครครับเพราะว่าผมมั่นใจตรงนี้ครับผมว่าไม่ได้ไม่ใช่เด็กฝึกหัดครับเป็นเด็กที่ประสบการณ์ในการทำงานครับ ถือว่าอายุยังน้อยครับ แต่ว่าเรื่องของการขับเรื่องของการ control ครับ ทักษะในการทำงานถือว่าสุดยอดครับผมเนาะโอ้เอาสวยๆเลยครับผมพอเลียวของเราครับผม เอาให้เนียนฮะโอ้ นี่ครับงานชั่วโมง งานชั่วโมงผมถือว่าคุ้มนะฮะคุ้มเจ้าของแปลงคุ้มครับเพราะว่าได้งานเยอะแล้วก็บางทีให้เราอ่า เอาต้นไม้ต้นนี้ลงต้นนั้นลงครับถือว่าคุ้มมากๆครับรถรถคันใหญ่ครับสามารถที่จะเอาโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่ลงมาฮะแล้วก็ การว่าจ้างในการคนอ่าใช้ คนขุดคนตัดนี่โหนะเป็นไปได้ยากมากๆครับเนาะ แต่รถมาแล้วทางเจ้าของแปลงก็อยากจะให้เรา เคลียร์ริ่งให้ท่านด้วยเนาะเราก็โอเคฮะ ยินดีรับใช้ครับผมเนาะ ก็ถือว่า ช่วงนี้เราก็มีงานแล้วก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆครับผมงานโคกหนองนาแล้วก็มีงานเรื่องของขุดห้วยหนองคลองบึงหรือขุดไปทั่วทิศทั่วแดนเราก็สามารถที่จะทำได้ครับนะฮะ พูดเยอะมากให้ดูรถมั่งครับเนาะอากาศเย็นๆครับวันนี้ยืนได้นานหน่อย เพราะอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับวันนี้ นี่ฮะ โอ้โห พอเหลือครับทำงานหรือว่าเจ้าเจที่พวกเราจะทำงานไม่ออมมือครับ เพราะเราเราทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างที่ท่านจ้างพวกเราแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านก็จะคุ้มค่ากับการงานของเราครับผมนะกับหน้างานที่เนื้องานที่ออกมาของพวกเราครับ นะ พวกเราไม่เอาเปรียบผู้เจ้าของนะครับเราไม่เอาเปรียบ ผู้ว่าจ้างเราอยู่แล้วครับผมถ้าเราทำดีสักอย่างเนาะปีหน้าฟ้าใหม่เรื่อยๆหลายปีต่อไปพวกเราก็จะได้งานทำครับเพราะว่างานพวกนี้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นครับ งานขุดการเจาะครับมีทั้งปีทั้งชาติครับผม มีทุกปีทุกชาติมีตลอดไปครับเพราะว่า พื้นที่ของเราแถวนี้เป็นพื้นที่นาครับพื้นที่สวนเนาะก็ส่วนมากตอนนี้ ทุกคนก็อยาก ถ้าไม่ขุดก็ถมเลยครับผมนี่ฮะ บางทีขุดแล้วไม่ถูกใจก็ถมคืน บางท่านก็อยากได้น้ำครับสถานที่กักเก็บน้ำครับ เพราะว่าการดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมาพักไว้ใน บ่ออย่างนี้เพราะว่ามันจะลดความกร่อยของมันลงไปกดลดหินปูนลงไปครับเนาะเพื่อที่จะ เอาทิ้งไว้บนดินบ่อก็เป็นน้ำผิวดินครับทีนี้ก็สามารถที่จะดึงน้ำจากตรงนี้ครับเพื่อที่จะไปรดแปลงผักหรือแปลงอะไรของท่านก็ได้ครับที่เป็นสวนเกษตรครับผมเนาะ ดูฮะ ตั้งแต่หนึ่งเม็ดนี้มาก็เจอหินกรวดแล้วครับหินกรวดดินเหนียวลงมาแล้วก็ด้านล่างนี่คือ ดินดานชัดๆครับ หินดินดานครับด้านล่างครับ เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม เป็นครั้งแรกบอกว่า เฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินไง เพราะว่าเคยจับแต่เจ้าคำโต เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้าสี่ครับ แต่มาขับคันนี้รู้สึกว่าวีดวาดเหลือเกินเนาะ เฟี้ยวฟ้าวซะเลยนะนี่ฮะ มีโอกาสคัดคันต่อไปก็อยากจะเป็นโกเบฮะถ้ามีโอกาสนะครับเนาะ มีโอกาสคันต่อไปก็อยากจะมีโกเบครับ ถ้ายังมีแรงทำธุรกิจพวกเรื่องของรถขุดไปต่อไปผมว่าธุรกิจรถขุดครับถ้าเราซื่อสัตย์กับ ลูกค้าของเราครับปากต่อปากครับเราทำงานตรงไหนก็ได้ครับเนาะยิ่งทำยิ่งเก่งยิ่งทำยิ่งดีฮะสมัยนี้เป็นโลกของโซเชียลครับสื่อโซเชียลมาเป็นหลักครับ ถ้าเราลงโซเชียลลง YouTube ไปเรื่อยๆครับเรื่องของการขุดโคกหนองนาขุดเจาะการปรับพื้นที่ ผมว่าพวกเรานะ สามารถที่จะอยู่ในวงการนี้ได้อีกยาวไกลครับผมเนาะ สามารถที่จะหากินตรงนี้ได้ฮะ ก็ไม่ใช่ได้แต่ผมครับหนึ่งก็ได้ทั้ง ทีมงานพวกเราครับนักขุดแล้วก็ได้ทั้งครัวเรือนครับเนาะ ที่ได้นักขุดที่มีคุณภาพมันแน่ว่าไปยอเจ้าของนะครับผมเนาะ เนี่ย อาชีพนี้ครับยังอีกยาวครับถ้าพวกเราซื่อสัตย์แล้วก็มีฝีมือครับการทำงานเนาะซื่อสัตย์จริงดูแลเรื่องของเนี้ย ผลงานที่พวกเราทำออกมาให้มีคุณภาพครับ โอ้ดูดิฮะ ดูฟังเสียงเลยครับ อาชีพนี้ไม่มีวันตายครับสำหรับคนที่ซื่อสัตย์สำหรับคนที่ มี connection สำหรับคนที่มีฝีมือฮะเนาะ ผมจะสร้างชื่อทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับให้ดังกระฉ่อนในเรื่องของการ รับขุดดินถมดินหรือว่าการ clearing ครับขุดห้วยหนองคลองบึงแต่สิ่งที่สำคัญมุ่งเน้นให้ดีที่สุดก็คือเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดลครับ พวกเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่ครับที่มีประสิทธิภาพในการขุดเจาะครับสามารถขุดเจาะลึกได้เจาะหินดินดานได้ครับผมเนาะสามารถที่ทำให้พื้นที่ของท่านนี่ได้สมประโยชน์ครับผมจ้างพวกเราเนี่ยจบทุกอย่างครับ อ่าดูแลให้ฟรีฮะผมดูแลให้ฟรีดูแลเรื่องของการออกวงออกแบบครับให้คำปรึกษาได้ครับถ้าท่านอยากได้คำปรึกษาครับ แต่บางท่านทุกวันสมัยนี้ ศึกษาเป็นปีๆครับก่อนที่จะขุดครับนี่ฮะ ก่อนที่จะทำโคกหนองนาเนี่ยศึกษาและศึกษาอีกครับ พวกเราสามารถที่จะทำให้ได้หมดนะฮะ จากแต่บอเลขหนึ่งถึงบอเลขสิบนะครับมีหมดครับ ยิ่งฝีมือระดับพวกเราผมว่าหากินได้ยาวไกลครับผมนี่ฮะไม่ได้อวดไม่ได้อวยไม่ได้คุยฮะเป็นเรื่องจริงครับพวกเราทำดีแล้วก็ต้องบอกว่าเราทำเก่งทำดีนะเพื่อที่ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วอยากได้โคกหนองนาครับอยากลองของหรือว่าอยากให้พวกเราจัดการบริหารครับยินดีครับผมเนาะคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ หรืออยากดูอ่าโปรไฟล์หรือดู พวกเราก็เข้าไปดูครับที่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เนาะพวกเราทำงานมาเป็นร้อยๆแปลงฮะ ถือว่าโคกหนองนาที่หนักๆหนาสากันพวกเราก็ผ่านมาแล้วครับ โคกหนองนาที่กินแบบกระดูกกินแบบหินพวกเราก็ผ่านมาแล้วฮะ ครับภาษาอะไรครับโคกหนองนาที่ท่านออกแบบมาให้เราครับเนาะ การทำงานพวกเราผ่านงานหลวงผ่านงานมามากมายครับเอกชนเราก็ผ่านกันเนาะ เนี่ยก็ฝากผลงานครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเนาะให้กำลังใจพวกเรากับการทำช่อง YouTube กับการรีวิว ทีมงานของพวกเราครับ อืมอืมอืม อืม แดดออกแล้วครับร้อนจริงๆนะฮะ เจ้าของแปลงบอกให้ทำขั้นไอ้ทำขั้นบันไดตรงนี้ครับผมทำเป็น สองสามขั้นก็ว่างั้นอ่ะ เราก็จะจัดให้ครับผอเหลียวเขาเข้าใจ เขาจัดให้ครับทำเป็นขั้นบันไดสักสี่ห้าขั้นไปเนาะ เพื่อที่การลงมาในสระนี่อย่างสบายๆครับ นี่ฮะผมคือเจ้าของอยากได้ยังไง พวกเราจัดได้ทุกอย่างครับเพราะว่าประสบการณ์ในการขุดบ่อขุดสระนี่ถือว่า อ่า มันต้องเป็นคนเข้าใจจริงครับเนาะ ขับเป็นทุกคนครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปขับครับขับกว่าจะได้แต่ละปุ้งกีเนี่ยครับโอ้โหทรมานครับกระดกจนว่าหัวจะตกเนาะแต่สำหรับคนที่ขับเป็นเนี่ยฮะ เปียวเปล่าเปียวเปล่าแล้วครับก็บางทีมีจินตนาการอยู่ในหัวครับอย่างเจ้าทีมงานของเราเจ้าเจดเจ้า เหลียวนี่มีจินตนาการมี อ่าหัวสมองนี่มีทักษะในการคิดเรื่องของการขุดครับการดัดแปลงการเดินงาน นะฮะเขาเรียกว่าทักษะในการทำงานเนาะ ผมแค่ขุดเจาะขึ้นก็ยังลำบากเลยครับ พวกเราเก่งไม่เหมือนกันเนาะ ก็ใช้คนให้เป็นครับใช้คนที่มีความสามารถอย่างนี้ฮะทีมงานพวกเรา มีความสามารถในการขุดเจาะมีความสามารถในการ control รถครับสามารถที่ขุดบ่อให้เร็วขึ้นแล้วก็สวยครับนี่ฮะ มันจะได้คุ้มค่ากับเงินของท่านครับที่ ว่าจ้างพวกเราแล้วครับต้องให้คุ้มค่าครับ มาดูกันว่าผอเหลียวจะมีวิธีการทำ ทำเป็นขั้นบันไดยังไงฮะ ต้องมาดูคลิปนี้ฮะ เนี่ยเริ่มทำขั้นบันไดแล้วครับผม คลิปนี้ดูกันยาวๆครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย YouTube เลยครับผมเนาะ อยากให้เห็นผลงานเห็นฝีมือการขุดของผอเหลียวบุรีรัมย์ครับกับการ control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ว่าฝีมือจัดจ้านหรือเปล่าเนาะ นะฮะ ถ้าเทียบกันเห็นครับผมกับเจ้า อ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็มีข้อดีอย่างนึงคือคำโตกว่าเนาะปุ้งกีใหญ่กว่าความเจาะนี่อึดกว่าเนาะไม่มีโหลดครับเจอดินดานดินแข็งนี่อยู่ได้สบายครับ แต่ว่าคันนี้นี่ปี๊ดปาดกว่านะก็เลยบอกว่าวันนี้ ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยบอกงั้นเนาะเร็วมากเร็วแรงครับผม เร็วแรงคล่องตัวครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเราครับเข้ามาแล้วก็ ขออนุญาตครับเนาะกดไลค์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe ก็นี่ฮะฝากกด subscribe ให้สักจึ๊กนึงครับเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำช่องของพวกเราการอัปเดตทุกๆวันครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ